เปิดบ่อใหม่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบ่อนี้ทำทางก่อน ลอกนาหรือเปล่า น่าจะเป็นลอกนานะ หรือว่าขุดสระครับ ตามไป โอ้ คนขับของเรานี่มาแต่เช้าเลยเว้ย สุดจัดทำงานเจ็ดโมงอะ โอ้ ดูต้นยางนาครับ คันเดียว คันเดียว คันเดียวก็เสียวได้ โอ้ ลอกนา ลอกนาประมาณ สามไร่ครับ ลึกประมาณหกสิบเซน สามถึงสี่ไร่นะ ไปเลย น่าจะได้แล้วแหละ ทำทางอ่ะ เพราะว่านี่เอาดินคูสระไปทำทางก่อน ได้ไหมได้ไหม
ได้เลยครับ เดี๋ยวเอาเอาดินแข็งนี่ไปปูข้างล่างนู่นก่อน
อ๋อ ได้ โอเค จัดไป โอ้ จานแสบขุดเอาขุดเอาเลยครับ ขยันมาก มาแต่เช้า โอ้ ล้มต้นไม้แล้วอะ ฟืดฟาดฟืดฟาด เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อไฟแล้วแหละ ให้มันสว่างหน่อย เพราะว่าช่วงนี้งานเร่งครับ ทำงานแต่เช้า เขามาบอกเป้าหมายแล้วบ่
บอกแล้วครับ
อ๋อ ไป คันเดียวครับ โอ้ย ดินทรายเว้ย เอ้ย โอ้โห บิน เปิดทางเล็กไปครับ